พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ตำนานพญาครุฑ ในเมืองฟ้าณป่าหิมพานต์นั้น มีเรื่องราวของสัตว์ที่มีฤทธิ์มากมายหลายชนิด เช่น ราชสีห์ คชสีห์ อันมีลำตัวเป็นสิงห์แต่มีลักษณะเป็นช้าง กินนรี กินนร และสัตว์แปลกๆอีกมากมาย ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั้น มีสองอย่างที่นับว่าเป็นเทพเดรัจฉาน มีฤทธิ์มาก คือ หนึ่ง เป็นนาคราชเจ้าแห่งบาดาล และอีกหนึ่งคือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหา นาคและครุฑต่างเป็นสัตว์ที่คู่กันมาตามตำนาน มีเรื่องราวเล่ากันว่า สัตว์กายสิทธิ์ทั้งสองนี้มีบิดาเดียวกันคือ มหาฤาษีกัสยปะเทพบิดร แต่คนละมารดา โดยพญาครุฑนั้นมีมารดาเป็นภรรยาหลวง ส่วนนาคนั้นมีมารดาเป็นภรรยารอง นางทั้งสองนี้ไม่ถูกกัน มีเรื่องกันตลอด จนในที่สุดความเข้าใจผิดนี้ก็ลามไปถึงลูกของตน จึงเป็นเหตุให้นาคและครุฑไม่ถูกกันในเวลาต่อมา แต่เรื่องราวการไม่ถูกกันของพญาครุฑและนาคนั้น ก็ยังมีอีกหลายตำนาน และแต่ละตำนานก็มาจากหลายที่มา พญานาคนั้นมีวิมานอันเป็นทิพย์อยู่ในบาดาล ส่วนพญาครุฑก็มีวิมานเป็นทิพย์อยู่ที่เชิงเขาไกรลาศ กล่าวกันว่าองค์พญาครุฑนั้นมีนามว่าท้าวเวนไตย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวสุบรรณ มีกายเป็นรัศมีสีทอง มีเดชอำนาจมากที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลาย อาศัยเกาะอยู่บนต้นงิ้ว อาศัยผลงิ้ว และน้ำดอกไม้จากต้นงิ้วเป็นอาหารทิพย์ ลูกพญาครุฑจะโตขึ้น นับเวลาอายุข้างต้นข้างแรมตามจันทรคติ เติบโตด้วยบุญกุศลที่เคยทำมา หากลูกครุฑตนใดที่มีบุญญาธิการมาก อำนาจบุญจะบันดาลให้เกิดผลงิ้วทิพย์ และน้ำหวานจากดอกไม้ มาบำเรอลูกครุฑตนนั้นๆ และลูกครุฑตนดังกล่าวเจริญวัยได้อย่างรวดเร็ว ครุฑเป็นสัตว์กึ่งโอปาติกะ หรือกึ่งพวกกายทิพย์คล้ายชาวลับแล และพวกพญานาค อยู่อีกมิติหนึ่งจากโลกของเรา ผู้ที่จะสามารถพบเห็นครุฑได้ ต้องเคยมีบุญร่วมกันกับพวกเขา จึงสามารถรับรู้ถึงกันและกันได้ เหมือนกับผู้ที่สามารถติดต่อกับพญานาคได้ ก็เช่นเดียว ล้วนต้องมีบุญวาสนากันมาตั้งแต่อดีต ไม่ใช่เรื่องสาธารณะที่จะรู้กันได้ทั่วไป เช่นเรื่องสามัญ เรื่องราวของครุฑเป็นเรื่องราวที่มีความอัศจรรย์โลดโผนยิ่งกว่าเรื่องราวของพญานาคเสียด้วยซ้ำ แต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้กัน เพราะไม่ได้ศึกษา และไม่ค่อยอาจสนใจเท่าใดนัก ความเป็นจริงแล้ว เรื่องครุฑเป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก เพราะทางฮินดูเขานับถือครุฑว่าเป็นเทพเจ้าสำคัญพระองค์หนึ่ง แม้ในทางไทยเราเองทางไสยศาสตร์ ก็ให้ความนับถือเกี่ยวกับพญาครุฑนี้ ดูตาแผ่นดินเองก็มีรูปลักษณะเป็นครุฑ จึงน่าสนใจว่าครุฑนั้นคงมีอานุภาพบางอย่าง และน่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงในอีกมิติหนึ่ง เช่นเดียวกันกับพญานาค ถ้าท่านเชื่อว่าพญานาคมีจริง พญาครุฑก็ย่อมมีจริงเช่นกัน พลังอำนาจของพญาครุฑเทียบเท่าพระผู้เป็นเจ้า อำนาจของพญาครุฑนั้นท่านว่าลึกลับมาก ในตำนานของฮินดูกล่าวไว้ว่า ตั้งแต่แรกเกิดมานั้น พญาครุฑก็มีรัศมี มีกายที่สว่างไสวเป็นที่อัศจรรย์ ส่อให้รู้ว่าเป็นผู้มีบุญญาฤทธิ์ มีอานุภาพเป็นอเนกอนันต์ มีฤทธิ์วิชาผาดโผนโลดแล่นพิสดาร ทั้งนี้มีเรื่องราวอีกว่า ครั้งหนึ่งพญาครุฑเคยลองฤทธิ์กับพระนารายณ์มหาเทพหนึ่งในสามของทางศาสนาพราหมณ์ การรบครั้งนั้นเป็นที่เลื่องลือไปสามโลกธาตุ พญาครุฑสามารถต่อสู้ด้วยความสามารถรบกันไปเท่าใดก็หาแพ้ชนะไม่ จนในที่สุดพระนารายณ์และพญาครุฑจึงตกลงกันว่าขอให้เสมอกันในการรบระหว่างเราและท่าน พระนารายณ์อนุญาตให้พญาครุฑสามารถอยู่เหนือเศียรตนได้ พญาครุฑก็น้อมรับโดยยินยอมให้พระนารายณ์สามารถนำตนเป็นพาหนะไปยังสถานที่ต่างๆได้เช่นกัน จึงถือกันในหมู่ครูบาอาจารย์กันแต่โบราณว่าพญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีอานุภาพอิทธิฤทธิ์เทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้าอย่างพระนารายณ์ อานุภาพของพญาครุฑจึงเป็นที่อัศจรรย์ของทั่วโลกธาตุ นอกจากนี้ยังมีอีกประวัติกล่าวว่า พระอินทร์เองก็เคยลองฤทธิ์กับพญาครุฑใช้วัชระฟาดพญาครุฑแต่องค์พญาครุฑเป็นกายสิทธิ์หาได้เป็นอันตรายแต่อย่างใดไม่ พระอินทร์พยายามอยู่หลายทางก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่พญาครุฑได้ จนพระอินทร์มีความเคารพในอานุภาพของพญาครุฑมีฤทธิ์มีเดชเทียบเท่ากับพระผู้เป็นเจ้า จึงในที่สุดพญาครุฑจึงได้สลัดขนตัวเองออกมาหนึ่งเส้นให้แก่พระอินทร์เพื่อเปลี่ยนเกียรติแก่พระอินทร์ด้วยเช่นกัน จะเห็นได้ว่าตามตำนานที่กล่าวมาพญาครุฑเป็นเทพเดรัจฉานที่มีฤทธิ์ที่ไม่ธรรมดาเลยมีอานุภาพมากโดยเหตุนี้ครูบาอาจารย์ที่รู้จักศาสตร์ของครุฑเป็นอย่างดี จึงนำเอาสัญลักษณ์เกี่ยวกับครุฑรูปครุฑต่างๆมาทำสมาธิบูชาเพื่อให้เกิดพลังอันลี้ลับทั้งนี้เพื่อการปกป้องคุ้มครองบ้างเพื่อความเจริญรุ่งเรืองบ้าง ในด้านของอำนาจของพญาครุฑ สิทธิอำนาจพญาครุฑสัตว์กายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้ มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะนั้นนับเป็นเรื่องลี้ลับที่ผู้รู้พยายามค้นหาและเสาะแสวงหาพลังอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องรางต่างๆขึ้น อำนาจของพญาครุฑสามารถจำแนกได้ถึงแปดประการ โดยนับเอาหลักๆได้ดังนี้คือ หนึ่ง เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด สอง สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ สาม เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรืองยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตหน้าที่การงาน สี่ ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพัน ห้า มีเสน่ห์เป็นเมตตามหานิยม หก นำความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ เจ็ด ทำมาค้าขายดีเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ แปด สัตว์เลี้ยงเขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีของพญาครุฑเป็นที่สุด อำนาจพญาครุฑยังมีมากกว่านี้อีกมากแต่ถ้าท่านใดจะรู้จักใช้ ในตำราทางไสยเวทพุทธาคมมีทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดีทางด้านคงกระพันชาตรี มีหน้าพญาครุฑใช้ลงหน้าผากเป็นคงกระพันชาตรีกันเขี้ยวงาอสรพิษได้ ทั้งนี้พญาครุฑนี้เมื่อประสิทธิลงตัวผู้ใดแล้วยิ่งสามารถทนทรหดอดทนเดินทางไกลไม่เหนื่อย เป็นวิชาตัวเบาชั้นยอดและเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย และยังมีคาถาพญาครุฑซึ่งเมื่อกล่าวพระคาถานี้ งูพิษ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่